เซอร์ไพรส์ม้าอรนภาเปิดตัวลูกสองคนที่หลายคนไม่รู้มาก่อน เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในชีวิตของม้าอรนภากฤษฎีที่ได้อุปถัมภ์ยื่นมือช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่และดูแลตัวเองในสังคมได้อย่างดี โดยล่าสุดม้าอรนภาได้เผยโฉมหน้าลูกทั้งสองคนที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มสาวกันแล้วพร้อมระบุว่าวันลูกพบแม่ของโครงการแม่อุปถัมภ์ วาย ดับเบิลยู ซี เอ มาพบลูกปีละครั้งสายทานกับพากินอุปถัมภ์กันมา สิบสี่ ปีตั้งแต่ป หนึ่ง จนตอนนี้สายทานเรียนอยู่ราชภัฏปีสอง อีกคนพากินอยู่โรงแรมวสุทธิม สี่ ดูแลกันไปจนกว่าลูกๆจะจบแล้วมีงานทำเป็นความสุขใจที่ได้ดูแลพื้นฐานของสังคมให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเองยืนด้วยตัวเองได้ในสังคมจริงๆแล้วดูแลมาเกือบ สามสิบ ปีสองรุ่นมาแล้วเด็กๆโตจนแข็งแกร่งช่วยเหลือตัวเองได้